เหงียนเกือบเป็นบ้าบอกโอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยทำไมสื่อโลกเขาจับตามองประเทศไทยแบบนั้นประเทศอื่นก็เข้าร่วมนะคนเวียดนามของเราหรือฟิลิปปินส์ประเทศอื่นอย่างอินเดียที่เข้าร่วมก็มีตัวตนเหมือนกันนะทำไมไม่พูดถึงพวกเขาบ้างและนอกจากนั้นที่พวกเขาประกาศรายชื่อนักกีฬาภายในทีมไทยมาฉันจะบ้าตายนี่มันรายชื่อนักกีฬาที่ไปแข่งในรายการศึกชิงแชมป์โลกชัดๆพวกเขาทุ่มสุดตัวโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสาม ครับคุณผู้ชมฮะซึ่งในกลุ่มแรกนั้นเป็นกลุ่มของไทยเราอยู่ในกลุ่ม เอ ครับคุณผู้ชมฮะซึ่งจะมีการแข่งคู่แรกก็คือวันพุธที่ สามสิบ สิงหาคมครับมีประเทศไทยเราด้วยเป็นคู่สุดท้ายของวันนะคู่แรกครับจะแข่งกันในตอน สิบสองนาฬิกาจะเป็นอิหร่านพบกับญี่ปุ่นนะฮะเวลา สิบห้านาฬิกาเกาหลีใต้พบกับเวียดนามและเวลา สิบแปดนาฬิกาออสเตรเลียพบกับประเทศไทยครับในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด จะไม่มีประเทศไทยแข่งครับจะเป็นมองโกเลียพบกับออสเตรเลียในเวลา สิบสองนาฬิกาฟิลิปปินส์พบกับจีนในเวลา สิบห้านาฬิกาเกาหลีใต้พบกับประเทศไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันในเวลา สิบแปดนาฬิกาและในวันศุกร์ที่หนึ่งกันยายนครับเวลา สิบสองนาฬิกาญี่ปุ่นพบกับอินเดียเวลา สิบห้านาฬิกาอุซเบกิสถานพบกับเกาหลีใต้และเวลา สิบแปดนาฬิกาไทยพบกับมองโกเลียนี่เป็นเพียงโปรแกรมคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับแม่แต่มันก็น่าเสียดายที่สัปดาห์แรกเวียดนามไม่ได้เจอกับเราครับแม่เกือบจะได้ดูไพ่ตายแล้วและที่ป้าข้างบ้านของผมก็ไม่ปลื้มใจที่สุดก็คือว่าทำไมกันนะทำไมถึงส่งหัวเสามาถึงหกคนซึ่งทางสื่อเวียดนามก็ได้เห็นรายชื่อของทีมไทยแล้วครับว่ามีใครบ้างมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับตำแหน่งเซตเตอร์มีพรพันธ์เกิดปาดสิริมาบรรณกิจตัวรับอิสระได้แก่ปิยนุชแป้นน้อยและสุภัตตาไพโรจน์ตำแหน่งบอลเร็วมีจรัสพรบรรดาศักดิ์ทัดดาวนึกแจ้งวิมลรัตนพันธ์หัตยาบำรุงสุขตำแหน่งหัวเสาครับได้แก่ชัชชุอรโมกศรีวิภาวีศรีทองศศิภาพรจันทวิสุทธิ์อัชราพรคงยศพิมพิชยาโกกรำและธนชาสุขสดเรียกว่าทีมไทยเราก็จัดหนักจัดเต็มเลยครับรายชื่อนี่ตึงเปรี้ยตึงขนาดที่ว่าป้าข้างบ้านผมก็บ่นอีกว่าแบบนี้ทีมไทยมีโอกาสผ่านเข้ารอบลึกๆที่จะไปชิงหนึ่งในสามได้อย่างแน่นอนแล้วเวียดนามเราจะได้อันดับสองป้าเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะไพ่ตายเรามีอีกหลายใบอีกแล้วคุณป้าครับไพ่ตายของป้าอีกแล้วผมเลยอยากจะเห็นจริงๆถ้าเป็นไปได้รอบนี้ไงหลายๆใบได้ไหมผมอยากเห็นมากๆเลยครับคุณป้าซึ่งผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าสาวไทยเราโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นรายการซีเกมที่เพิ่งผ่านมารายการซีวีลีกที่เพิ่งผ่านมาล่าสุดนี้เองแต่ในรอบนี้ชิงแชมป์เอเชียเป็นรายการที่ใหญ่มากๆครับคุณผู้ชมฮะทีมไทยก็ไม่สามารถประมาทได้แม้แต่ทีมเดียวไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียเกาหลีใต้มองโกเลียแม้กระทั่งอินเดียเราก็ไม่สามารถประมาทได้ครับเพราะทุกทีมนั้นก็มีเป้าหมายคือการติดหนึ่งในสามให้ได้รวมไปถึงทีมไทยเราก็มีเป้าหมายเป็นหนึ่งเดียวคือการติดหนึ่งในสามและวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณไปรับชมคอมเมนต์ทัศนคติของคู่แข่งขันเราหลายๆประเทศวันนี้อินเดียมาด้วยนะเรียกได้ว่าก็จะแปลได้นี่แหม เรียงคำพูดอยู่หลายคำเลยทีเดียวคำเตือนคลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระกรุณาถอดสมองอันมีค่าของท่านเก็บไว้ก่อนช่องนี้มีแต่ฮาสาระไม่ค่อยจะมีก่อนรับชมวิดีโอถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานด้วยนะครับและเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยจ้าเปิดประเด็นคอมเมนต์แรกมาคือประเทศเวียดนามครับได้มาพูดถึงประเทศไทยไว้ว่าคือมันน่าเสียดายจริงๆเลยนะครับที่พวกเราไม่มีโอกาสได้เจอกับทีมไทยในสัปดาห์แรกในวันแรกคือวันที่สามสิบและวันที่สามสิบเอ็ดเราก็ไม่ได้มีการแข่งขันซึ่งเป็นโอกาสที่น่าเสียดายแต่คุณเชื่อไหมเราจะสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้คือสามต่อศูนย์เรามั่นใจในนักกีฬาของเรารายการศึกชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้เวียดนามจะทำให้โลกรู้ว่าเวียดนามพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากและพัฒนาเทียบเท่าประเทศไทยแล้วในตอนนี้ต่างชาติจะได้ประจักษ์กันก็เพราะว่าพวกเรานั้นแข็งแกร่งนักกีฬาทุกคนนั้นมีศักยภาพมีความมุ่งมั่นมีจิตใจที่ห้าวหาญและไม่เคยยอมแพ้ชาติใดในโลกไม่ว่าจะเป็นเชนิสไทเปเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์มองโกเลียรวมไปถึงอินเดียเวียดนามก็จะสามารถชนะได้อย่างแน่นอนหากพวกเราได้เจอกับเขาฉันเชื่อว่าอย่างนั้นข้อเป็นต่อไปเป็นชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าพวกเรานั้นน่ะได้อยู่กลุ่ม เอ กับประเทศไทยแล้วก็เราได้เจอกับเกาหลีใต้และพวกเรานั้นจะสามารถชนะเขาได้อย่างง่ายได้คือสามต่อศูนย์เซตแบบว่าสามคะแนนเต็มมาค่ะส่วนประเทศไทยนั้นฉันจะขอบอกพวกคุณว่าพวกคุณใส่เต็มเกินไปหรือเปล่าคะมีหัวเสาตั้งหกคนมีหัวเสามากเกินไปค่ะแค่อัจฉราพรคงยศพิมพิชยาโกกรัมและชัชชุออนโมกศรีก็เพียงพอแล้วแต่ในครั้งนี้พวกคุณใช้ศศิภาพรจันทวิสูตรและวิภาวีสีทองฉันมองว่าสมาคมประเทศไทยใช้นักกีฬาสิ้นเปลืองเกินไปค่ะคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งบอกว่าจริงค่ะเขาใช้นักกีฬาสิ้นเปลืองเกินไปค่ะเขาไม่สมควรที่จะใช้นักกีฬามากมายขนาดนี้ในการมาแข่งขันในรายการเล็กๆสื่อโลกไม่ให้ความสนใจกับประเทศเวียดนามของเราเลยซึ่งเวียดนามของเรานั้นก็เทียบเท่าประเทศไทยในทุกๆด้านนะคะฝีมือแทบจะไม่ต่างกันเลยค่ะ skill ความสามารถนักกีฬาส่วนสูงพวกเขาชื่นชมแต่ไทยแลนด์จับตามองทีมไทยจับตามองเกาหลีใต้และจับตามองทีมญี่ปุ่นและเวียดนามเราอยู่ส่วนไหนล่ะคะฉันไม่ปลื้มค่ะเราคือทีมอันดับสองของอาเซียนที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะคะและสื่อโลกสมาคมวอลเลย์บอลโลกกรุณาสนใจเวียดนามเราด้วยค่ะคอมเมนต์ต่อมาเป็นมนุษย์ป้าชาวเวียดนามได้มาบอกไว้ว่ารายการเนี้ยป้าขอเชียร์สุดใจค่ะเวียดนามเราจะต้องเข้ารอบสามทีมสุดท้ายไปได้อย่างแน่นอนป้าไม่รู้หรอกนะคะว่าทีมอื่นจะแข็งแกร่งแค่ไหนญี่ปุ่นจะผ่านเข้ารอบไหมอันนี้ป้าขอการันตีได้เลยว่าญี่ปุ่นนั้นจะต้องผ่านเข้ารอบอย่างแน่นอนทีมที่สองที่จะเป็นอันดับสองคือเวียดนามทีมอันดับสามอาจจะเป็นเกาหลีใต้หรือไม่ก็เชนิสไทเปส่วนอันดับสี่นั้นจะเป็นทีมไทยป้าไม่ค่อยชอบใจเลยนะคะที่สื่อโลกนั้นไม่ให้ความสำคัญกับทีมเวียดนามแต่ไปให้ความสำคัญกับทีมไทยญี่ปุ่นเกาหลีใต้เป็นหลักและป้าอยากจะขอความเป็นธรรมจากสื่อโลกค่ะกรุณาให้ความสนใจเวียดนามเราด้วยนะคะเวียดนามนั้นแข็งแกร่งกว่าเกาหลีใต้แล้วในตอนนี้ป้าเชื่อว่าในวันที่สามสิบนี้ชาวโลกจะได้รู้ว่าเวียดนามสามารถชนะเกาหลีใต้ชุดใหญ่ของพวกเขาไปคือสามต่อ ศูนย์ ไม่เชื่อก็รอดูสิคะป้า confirm คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยมันคือเรื่องจริงครับคุณป้าเชื่อว่าเวียดนามเราสามารถชนะได้ทุกประเทศอย่างแน่นอนพวกคุณเห็นไหมครั้งที่แล้วเราสู้กับญี่ปุ่นเป็นไงสูสีกับพวกเขาสามต่อสองเซตเชียวนะแล้วมีหรือรอบนี้เราจะสู้ประเทศเกาหลีใต้ไม่ได้เป็นไปได้นะในวันที่สามสิบเราอยากจะเจอกับทีมไทยด้วยซ้ำพวกเราพร้อมแล้วในการที่จะหงายไพ่ออกมาให้พวกคุณดูทักษะฝีมือความชำนาญการในการเล่นมันได้ผลิดอกออกผลทำให้นักกีฬาของเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างมากในครั้งนี้ เอ วี ซี ครับเวียดนามจะได้อันดับอย่างน้อยที่สุดคืออันดับสองของรายการนี้ส่วนทีมไทยพวกเขาจะร่วงไปอยู่อันดับที่ห้าเชนิไทเปจะอยู่อันดับที่สี่และญี่ปุ่นจะอยู่อันดับหนึ่งเวียดนามอยู่อันดับสองและฉันไม่ค่อยชอบประเทศไทยเพราะพวกเขาชอบขัดขาเราทำให้เวียดนามไม่มีโอกาสได้เป็นที่หนึ่งสักทีในอาเซียนไม่รู้นะแต่ฉันไม่ค่อยชอบทีมไทยจบจากคอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวออสเตรเลียกันบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะว่าเขานั้นจะมีความคิดรวมไปถึงทัศนคติอย่างไรที่เขากำลังจะเจอไทยในสัปดาห์แรกครับคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวออสเตรเลียได้มาพูดถึงทีมไทยไว้ว่าว้าวนี่เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากที่พวกเราจะได้เจอกับทีมชาติไทยพวกเขาแข็งแกร่งและพวกเขาอยู่ในระดับโลกออสเตรเลียรู้สึกเป็นเกียรติมากในการที่จะได้พบกับสาวไทยผลจะออกมาเป็นอย่างไรฉันก็สามารถยอมรับมันได้เพราะนี่คือเกมกีฬาที่สุดยอดมากในการเจอกับนักกีฬาระดับโลกของประเทศไทยพวกเธอคือไอดอลและประเทศไทยพวกคุณแข็งแกร่งก็เป็นต่อมาเป็นชาวออสเตรเลียอีกคนหนึ่งบอกว่าว้าวรายชื่อนักกีฬาของพวกคุณมันสุดยอดมากทีมชาติไทยไม่คิดเลยว่าทางสมาคมของประเทศไทยจะจัดตำแหน่งหัวเสาได้เยอะขนาดนี้ชัชออนโมกศรีอัชราพรคงยศศศิประพรจันทวิสูตรฉันรักพวกคุณและถ้าโอกาสมันเป็นไปได้ฉันจะบินไปเชียร์พวกคุณถึงขอบสนามเลยทีเดียวออสเตรเลียและทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวออสเตรเลียอีกคนหนึ่งบอกว่ารายการศึกชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ออสเตรเลียของเราหรือว่าเราเป็นรองพวกคุณเป็นอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันทีมชาติไทยพวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติไม่น้อยในการที่จะได้เจอกับพวกคุณทุกคนสาวๆออสเตรเลียของพวกเรารู้สึกประทับใจและปลาบปลื้มเป็นอย่างมากในการที่จะได้เจอกับนักกีฬาระดับโลกและหลายคนภายในทีมคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวออสเตรเลียอีกคนหนึ่งบอกว่านี่ถ้าเกิดว่าผมไม่ติดธุระอะไรผมจะเดินทางไปที่ประเทศไทยอย่างแน่นอนแต่ในการเข้าร่วมนั้นผมจะต้องหาซื้อตั๋วของพวกเขาให้ได้ก่อนเพราะผมนั้นไม่มีโอกาสในการซื้อตั๋วล่วงหน้าวันชาวไทยที่มีโอกาสได้เข้าร่วมใครที่ซื้อตั๋วมาแล้วและพวกเขาสละสิทธิ์กรุณาบอกฉันด้วยฉันยินดีที่จะซื้อตั๋วนั้นในราคาสองเท่าที่พวกเขาซื้อมาเพื่อที่ฉันและครอบครัวจะได้มีโอกาสได้เดินทางไปที่ประเทศไทยและได้รับชมพวกเขาอย่างใกล้ชิดในขอบเวทีออสเตรเลียจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการเจอกับทีมชาติไทยจบจากคอมเมนต์ของชาวออสเตรเลียต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวอินเดียกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะถึงเขาจะไม่ได้เจอกับเรานะแต่เขาก็ได้มาพูดถึงทีมชาติไทยไว้ว่า ว้าวอินนี่ไม่เคยคิดเลยนะเจ้าว่าอินนี่จะได้มาแข่งขันในประเทศไทยถึงอินเดียจะไม่มีโอกาสได้เจอกับทีมไทยก็ตามในตอนนี้และอินเดียรู้ตัวดีว่าถ้าเกิดอินเดียเจอกับญี่ปุ่นเราคงจะพ่ายแพ้เข้าไปสามต่อศูนย์อย่างแน่นอนแต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะฉันเชื่อมั่นจ้าว่าอินเดียของเราก็สู้อย่างสุดฝีมือเหมือนกันก็ไม่ต่อมาเป็นอบังอีกคนหนึ่งบอกว่าว้าวปกติแล้วอินเดียของเราไม่ให้ผู้หญิงนั้นออกไปแข่งหรือไปทำรายการต่างประเทศหรอกนะจ๊ะทำไมเป็นรายการสำคัญแต่ในรอบนี้มันเป็นรายการพิเศษจ้ะที่พวกเรานั้นจำเป็นที่จะต้องส่งนักกีฬาหญิงไปแข่งนอกบ้านพวกเธอนั้นฝีมือไม่ธรรมดานะจ๊ะนายอินเดียรู้ว่าวอลเลย์บอลหญิงนั้นเป็นกีฬาที่แปลกใหม่ไปในอินเดียจ้ะแต่ว่าวอลเลย์บอลชายของอินเดียนั้นมีมานานแล้วเหมือนกันนะจ๊ะนายเพราะฉะนั้นฝีมือก็ไม่ต่างกันมากและสาวๆอินเดียของเรานั้นมีรูปร่างที่สะสวยงดงามขอบตาคมลึกสวยงามและมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างมากชาวโลกจะได้รู้ว่าสาวๆอินเดียของเรานั้นมีเสน่ห์มากมายเลยทีเดียวอินเดียเชื่อมั่นในสาวๆอินเดียของเราคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินเดียอีกคนหนึ่งบอกว่าว้าวขอบคุณประเทศไทยที่มอบโอกาสให้อินเดียของเรามีโอกาสไปแข่งขันในบ้านของพวกคุณไม่รู้ว่าจะตอบแทนพวกคุณอย่างไรดีอินเดียรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะจ๊ะนายและไทยแลนด์พัทยานั้นสวยมากเลยจริงๆห้างสรรพสินค้าก็ใหญ่โตของก็ขายมากมายสตรีทฟู้ดก็ออกดูดีเมนูที่สาวๆอินเดียของเราสมควรที่จะได้รับประทานมันนั่นก็คือส้มตำหรือเขาเรียกว่าตำปาปายาตำไทยตำปูดองหรือเมนูที่ยอดฮิตที่สุดภายในไทยที่เขาเรียกกันว่าต้มยำกุ้งอินนี่คิดว่าสาวอินเดียของเรามีโอกาสได้ไปไทยแล้วต้องมีโอกาสได้ริมลองมันอย่างแน่นอนจากเรื่องวอลเลย์บอลอยู่ๆก็กลายเป็นเรื่องของกินซะแล้วครับคุณผู้ชมฮะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมคือความคิดเห็นของหลายๆประเทศครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามออสเตรเลียรวมไปถึงอินเดียกันด้วยครับที่พวกเขานั้นได้มีความคิดเห็นรวมไปถึงทัศนคติที่พูดถึงทีมชาติไทยเราด้วยในการที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรายการใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยผมเองก็รู้สึกประทับใจประทับใจครับคุณผู้ชมเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมฮะใกล้แล้วครับใกล้ถึงวันแข่งจริงๆแล้วเรียกได้ว่าผมนี่ตื่นเต้นจริงๆครับโอเคครับคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะครับกับผมและทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนครับที่รับชมมาจนจบวินาทีนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up.